สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ วันนี้แอดมินมี กระเป๋าที่เป็น รุ่นเดียวกันเลยค่ะ เรียกว่าคล้องมือนะคะ คล้องมือไซส์ L แบบสองซิปจาก Coach Outlet ตรงไหนที่คือความแตกต่าง ตรงไหนที่เขาผลิตออกมาแล้วทำให้เราสังเกตได้ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ตรงแท็กค่ะ แท็กห้อยรุ่นเก่า ที่เป็นสองซิปไซส์ L เหมือนกันเนี่ยนะคะ รุ่นเก่าจะมีแท็กมาด้วย แต่ตัวรุ่นใหม่ ล่าสุดตัวแท็กห้อยไม่มีนะคะ นี่ค่ะ รุ่นเก่าจะมีแท็กห้อยอยู่บริเวณสายคล้องมือ แต่รุ่นใหม่ตรงบริเวณสายคล้องมือไม่มีแท็กห้อยมานะคะ หนึ่งจุดแล้ว เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะคะ อันนี้เวลาเราซื้อของ เวลาเราได้ของมา เราจะได้สังเกตได้ด้วยว่า ตัวนี้มันเป็นของเก่านะ รุ่นนี้มันเป็นของใหม่นะ ของเก่าของใหม่มีข้อแตกต่างกัน หนึ่งจุดแล้วใช่ไหมคะ ยังมีอีกค่ะ ต่อไปค่ะ สังเกตได้ง่ายๆเลย คือความแตกต่างของซิป จะมีความสูงต่ำ ตัวคอลเลกชันเก่าเนี่ยซิปทั้งสองซิปเสมอกันเลยค่ะ แต่ตัวใหม่ สำหรับคล้องมือจะมีความสูงต่ำของซิป ส่วนหน้าและส่วนหลังที่แตกต่างกันนะคะ สามค่ะ ไปต่อกันที่โลโก้หรือว่าตำแหน่งของแบรนด์นะคะ ตัวรุ่นเก่าเนี่ยตัวโลโก้และก็แบรนด์เนี่ยจะอยู่ด้านบน แต่ส่วนคล้องมือรุ่นใหม่ ตัวแบรนด์โลโก้จะอยู่ด้านล่าง ไปกันต่อนะคะ ความแตกต่างของกระเป๋าคล้องมือรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ขนาดของไซส์ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ แปด นิ้วคุณสามารถใส่โทรศัพท์ได้ ใช้เป็นกระเป๋าสตางค์แล้วแอดมินจะแนะนำเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่คุณใช้เลยค่ะ มันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน อันนี้แอดมินก็ส่องให้คุณดูนะคะว่าแต่ละจุดของแบรนด์โค้ชเนี่ยเขาจะตอกแบรนด์ของเขาแล้วก็โลโก้เนี่ยอยู่ในทุกๆส่วนของวัสดุ นี่ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ยังมีตรงไหนอีก มีอีกค่ะ นึกออกหรือยังคะ ไปค่ะ ไปกันต่อข้อแตกต่างในส่วนที่สี่นะคะ ตัวลาย C ค่ะ ตัวรุ่นเก่าเนี่ย C จะอยู่ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง แต่ตัวคล้องมือรุ่นใหม่ C หรือว่าตัวลาย C เนี่ยจะอยู่เฉพาะด้านหน้า ด้านหลังก็จะเป็นหนังหรือที่เราเรียกกันว่าสีล้วนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ข้อแตกต่างอีกส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ที่ทำให้คล้องมือรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยแตกต่างกัน หนึ่ง แท็ก สอง ความสูงต่ำของซิป สาม โลโก้ สี่ ลวดลายนะคะ เก่าใหม่ แตกต่างกัน ยังมีอีกนะคะ นึกออกหรือยังคะ อาจจะมองรอบนอกไม่เห็นแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันที่ช่องด้านในค่ะ ช่องของการใช้งานด้านในเนี่ย ในส่วนของรุ่นใหม่เนี่ย เราเปิดมาในช่องด้านหน้าจะให้คุณได้ใส่โทรศัพท์ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นเก่านะคะ ถ้าคุณเปิดช่องด้านหน้าขึ้นมาเนี่ย จะเป็นช่องสำหรับใส่บัตรค่ะ เปรียบเสมือนว่าช่องด้านหน้าเนี่ย ให้คุณได้ใส่โทรศัพท์ สลับกันนะคะ ระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ ส่วนตัวใหม่นั้น การช่องใช้บัตรจะไปอยู่ในช่องซิปด้านหลัง ส่วนรุ่นเก่านั้นช่องใส่โทรศัพท์จะไปอยู่ด้านหลังค่ะ อันนี้คือ ห้า ส่วนที่แตกต่างกันระหว่างคล้องมือจาก Coach Outlet ไซส์ L แบบสองซิปนะคะ เผื่อว่าเป็นทางเลือกให้กับคุณค่ะ อยากซื้อของเก่าของใหม่ฟังก์ชันการใช้งานแตกต่างกันไหม ขนาดแตกต่างกันไหม มาดูได้ที่คลิปนี้นะคะ ชอบใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ